Nights when I'm alone, I keep scrolling through my phone. I wish there was a pill to get over someone you love, but doesn't have.
ก็นี้นะคะเป็นหน้าของเราที่ลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลงกันแดดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาลงผิวกันก่อนเลยนะ วันนี้จะไม่ใช้รองพื้นนะคะ แต่ว่าจะใช้เป็น cushion นะคะ ตัวที่ใช้เป็นประจำในช่วงนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น Laneige Neo Cushion นะคะ รุ่นนี้ก็คือใช้ดีมากๆเลยใช้ง่าย แล้วก็ลงผิวได้เรียบเนียนพอดีกับผิวเรา แล้วก็ให้ผิวที่มีความฉ่ำกำลังดีนะคะ แล้วก็คุมมันติดทน แล้วเราก็จะค่อยๆลงไปทีละ layer นะคะ ช่วงนี้จะชอบลงแบบบางๆนะคะ จะไม่ได้ลงหนามากนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าลงบางๆมันก็ทำให้ได้งานผิวที่สวยแล้วก็ได้ความเป็นธรรมชาติมากกว่าการลงแบบหนาๆนะคะ เราก็จะค่อยๆลงไปทีละชั้น แล้วก็จะค่อยๆบิวเพิ่มขึ้นมาจนกว่าเราจะพอใจนะคะ ประมาณนี้ก็โอเคนะคะ แล้วก็มาเติมคอนซีลเลอร์กันนิดนึงนะคะ คอนซีลเลอร์ที่ใช้ประจำในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ตัวดีตัวเดิมของเราเลยนะคะ น้อง Hourglass นะคะ ก็จะแตะ ลงไปนิดเดียวพอนะคะ เพื่อให้ได้ความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะแอบแตะตรงบริเวณเปลือกตานิดนึงนะคะ เวลาทาอายแชโดว์มันจะได้ทำให้สีอายแชโดว์ติดชัดขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาลงเป็น blush tint นะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นของลากาดบัตรดำตัวดังตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะให้สีชมพูที่แบบว่ามีความแบบชมพูแบบชมพูชมพูชมพูบานเย็นประมาณนี้นะคะ มันก็จะแบบว่า ทำให้หน้าของเรามีความดูบาร์บี้ดูน่ารักนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้พัฟ cushion นะคะในการเกลี่ย blush tint เสร็จแล้วก็จะมาลงแป้งเซตรองพื้นกันนะคะ แป้งเซตรองพื้นที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวประจำเลยก็เป็นของศรีจันทร์นะคะตบลงไป ก็จะทาไปที่คอด้วยนะ เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ วันนี้ใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Brow It นะคะ นี้เสร็จแล้วเราก็จะเติมสีฝุ่นนะคะ จะใช้เป็นของเคสนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ Natural Brown นะ จะใช้กับแป้งหัวตัดแบบนี้นะคะ ลงไปเติมตรง บริเวณช่องว่างนะคะ ของคิ้วเรา ให้มันเป็นทรงแบบนี้ แล้วก็ปัดคิ้วนะคะ ใช้ที่ปัดคิ้วของเคสเหมือนเดิมนะ ปัดไปเพื่อจัดทรงคิ้ว ต่อไปเราจะมาแต่งตากันนะคะทุกคน ตาวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็น palette นี้เลย palette ที่ใช้ประจำในช่วงนี้ก็จะเป็นของ เอส พี นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์จากเกาหลีนะคะ จะให้ดูสีข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีสีขาวเป็นสีเนื้อ matte นะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลกลาง น้ำตาลอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสี glitter ให้มาสองสีนะคะ เป็น glitter อมชมพูกับ glitter อมทองนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็จะลงเป็นสีขาวอันนี้นะคะ ให้ทั่วเปลือกตาไปก่อนเลยนะคะ ใช้แปรงฟุ้งๆแบบนี้นะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาเพื่อเป็น base ไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้สีทองอันนี้นะคะ มาทาตรงบริเวณกลางตานะคะ ให้ดูความชัดของสี glitter นะคะ จะใช้นิ้วในการลงนะคะ ก็คือสีออกมาแบบว่าชัดมากๆ แล้วก็ให้ความวิ้งที่จึ้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมาเพิ่มสีสันให้กับดวงตากันด้วยการคัดเบ้าเบาๆนะคะ ด้วยสีน้ำตาลกลางอันนี้นะคะ เอามาคัดเบ้าให้ตามันดูมีสีมากขึ้น สีก็คือติดชัดมากๆเลยนะคะ ทาไปก็คือ ติดสีเลยนะ ไม่ต้องทาหลายรอบนะคะ ต่อไปเราจะมาแต่งตาล่างกันนะคะ ก็จะทำเป็นกระพุ้งตา dolly eye ที่ฮิตทำกันมากในช่วงนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะใช้เป็นสีขาวอันนี้นะคะ ที่เราลงให้ทั่วเปลือกตานะคะ เอามาทาตรง กระพุ้งตาของเราแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตาของเรามันดูนูนขึ้นมานะ เสร็จแล้วเราจะใช้เป็นที่สร้าง dolly eye นะคะ เอามาเขียนให้มันมีแบบว่าเหมือนเป็นเงาตรงบริเวณใต้กระพุ้งตาตรงนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นที่เขียนกระพุ้งใต้ตานะคะ จะใช้เป็นของ Heroine Make นะคะ จะให้ดูสีนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแบบว่าน้ำตาลอมเนื้อเนื้อนะคะ ให้สีเหมือนผิวของเรานะคะ เอามาสร้างเงาให้เส้นใต้ตาตรงเนี้ยมันดูแบบว่า มืดลงไปนะคะ มันก็จะทำให้ตาของเราดูลึกขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ พอเขียนไปมันก็เหมือนแบบมีแบบเป็นเส้นถุงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เส้นมันจะยังชัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมา blend เพื่อให้มันดูแบบธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เขียนใช้เป็นแปรงนะคะ เป็นแปรงเล็กๆนะคะ เป็นหัวตัดแบบนี้นะ เอามาทำให้มัน ฟุ้งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเติมความวิงวิงตรง กระพุ้งตาที่มันนูนขึ้นมาตรงนี้นะคะด้วยสี เนื้อ glitter สีนี้นะคะใช้แปรงแบบนี้นะคะค่อยๆแตะมันมานะคะแล้วก็เอามาลงเฉพาะตรง ถุงใต้ตาที่มันดูนูนขึ้นมานะคะแล้วก็แอบเขียนมาตรง หัวตาเบาๆนะคะเพื่อเปิดตาของเราให้มันดู สดใสมากขึ้นนะคะ อันนี้คือข้างที่เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาทำอีกข้างเหมือนกันนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาเขียนอายไลเนอร์กันเราจะใช้เป็นอายแชโดว์นะคะสี น้ำตาลเข้มนะคะใช้แปรงหัวตัดแบบนี้อันเล็กๆนะคะมาจุ่มๆนะคะเอามาเขียนเป็นอายไลเนอร์ เขียนตรงปลายหางตา แล้วก็ เขียนมาที่ใต้ตาด้วยแบบนี้นะคะ เราก็จะเขียนให้มันเป็นหางขึ้นมาแล้วก็ แอบเฉียงขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อให้ตาของเรามันดูเฉี่ยวมากขึ้นนะคะต่อไปก็จะใช้อายไลเนอร์นะคะแบบดินสอนะคะมาเขียนทับอีกทีนะคะเพื่อให้เส้นอายไลเนอร์มันดูคมยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ก็จะใช้เป็นของบีเบียนะคะเราจะใช้เป็นสีเบอร์ศูนย์สองจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้แปรงนะคะหัวตัดอันเดิมเลยนะคะ จิกตรงนี้ขึ้นมา ให้เส้นมันดูแบบว่าคมขึ้นนะคะประมาณนี้ ได้แล้วนะคะตาของเรานะคะต่อไปก็มา contour หน้ากันนะคะใช้ palette ของ เอส โฟ เป็นสีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะเวลา contour เราก็จะ contour ไปบริเวณใต้คางนะคะจะไม่เขียนขึ้นมาตรงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูโป๊ะนะคะ contour ไปตรงใต้คางแบบนี้มันก็จะทำให้กรอบหน้าของเราดูชัดขึ้นนะคะ ทำตรง ใต้โหนกแก้มนิดนึงนะคะ ไล้สันจมูกตรงนี้นะคะ ตรงปลายจมูกนะแล้วก็ตรง หัวคิ้วตรงนี้ ให้ดั้งมันดูโด่งขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาปัดแก้มกันนะคะปัดแก้มวันนี้จะใช้เป็น palette ของเกาหลีอีกแล้วนะคะอันนี้จะเป็นของดาซีนะคะเราจะใช้เป็นสีม่วงนะคะอันนี้คือใน palette มันจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะพอปัดออกมามันจะป๊อปหน้าของเราให้ดูเป็นสีแบบ ชมพู แบบนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะได้ชมพูที่ป๊อปหน้าของเราให้มันดูเด้งขึ้นมานะคะ เป็นชมพูที่น่ารักมากๆเลยแบบนี้นะคะ จะปัดขึ้นไปข้างบนนะคะ ชอบปัดข้างบนมากกว่าข้างล่างนะคะ เพราะว่ามันทำให้หน้าของเรามันดูแบบว่าดูเฉี่ยวขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแก้มไม่ย้อยนะคะ เวลาปัด ไฮไลท์วันนี้นะคะ ใช้เป็นของ Hourglass นะคะ สีนี้นะ ใช้กับแปรงนะคะ ฟุ้งๆแบบนี้นะคะ มาปัดตรงสันจมูกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงกระจับปากนิดนึง แล้วก็ตรงโหนกแก้มด้านบนนะคะ แล้วก็ท้องคิ้วด้วยนิดนึง แล้วก็ใต้คางนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงหน้าผากอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้หน้าผากมันดูแบบว่าดูนูนขึ้นมานะคะ เหมือนไปฉีดหน้าผากมาแต่ว่าจริงๆคือปัดไฮไลท์นะคะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ ดัดขนตานะคะ ก็จะใช้เป็นของมูจินะคะ เวลาดัดนะคะ ก็ดัดจากตรงโคนแล้วก็ค่อยๆดัดขึ้นมาจนถึงปลายนะคะ มันก็จะทำให้ขนตางอนแบบดูเป็นธรรมชาติ ก็ทำอีกข้าง มาปัดมาสคาร่ากันนะคะ มาสคาร่าจะใช้เป็นสีดำนะคะ เป็นของแบรนด์มูดนะคะ ก็เป็นแบรนด์เกาหลีอีกแล้วนะคะ ค่อยๆปัดตั้งแต่โคนขึ้นมานะคะ ก็ปัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าขนตามันจะแบบเด้งเท่าที่ต้องการนะคะ ยิ่งปัดนานมันก็ยิ่งยาวขึ้นนะ เสร็จแล้วก็มาปัดขนตาล่างกันด้วยนะคะ เวลาปัดขนตาล่างก็ค่อยๆนะคะ ช้อนช้อนช้อนมันลงไป จะต้องมีความใจเย็นนะคะ เพราะว่าถ้าใจร้อนก็จะเลอะได้นะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มเลอะแล้วนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ช่างมันนะคะ ต่อไปก็จะมาทาลิปสติกกันนะคะ เราจะใช้เป็นสีชมพูอมแดงแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของโซแกรมนะคะ สีเบอร์ศูนย์สี่นะคะ ทาเป็นเบสปากไปก่อนนะ อันนี้จะเป็นบัตรตินนะคะ แต่ว่าเราเอามาทาปากเพราะว่าสีมัน มันจะแดงแบบอมส้มๆพีชๆแบบนี้นะคะ ทาแล้วปากมันจะแบบป๊อปขึ้นมาเลยนะคะ ใช้นิ้วเกลี่ยให้มันเข้ากันนะ จากนั้นเราก็จะใช้ลิปจิ้มจุ่มของลากลาสนะคะ อันนี้ที่เราใช้จะเป็นสีเบอร์ศูนย์ห้านะคะ สีนี้ก็คือชอบมากๆเลยนะคะ ก็เวลาทานะ ก็จะทาตรงกระจับปากตรงนี้แอบเกินมานิดนึงนะคะ ค่อยๆ blend blend ให้มัน เบลอๆนิดนึงแบบนี้ ประมาณนี้นะคะทุกคนใน Everyday Makeup ของเรานะคะ ก็จะได้แบบลุคใสๆมีความฉ่ำๆวาวๆแบบนี้นะคะ ก็คือแบบว่าเป็นลุคที่เราแต่งประจำไปทำงานในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันแต่งแบบง่ายๆนะคะ ใช้แบบว่าอุปกรณ์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ไปแต่งตามกันได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe my channel ของเราเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปให้เพื่อนๆดูต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ